สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะวันนี้แม่วีก็จะมาทำวิธีนะคะบำรุงพืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับบอนสีนะคะเร่งเปิดตาดอกนะคะเร่งรากนะคะกำจัดศัตรูพืชนะคะเช่นเพลี้ยหนอนแมลงนะคะมดแมลงต่างๆนะคะที่มารบกวนพืชผักและหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็บอนสีของเรานะคะให้หนีไปเลยนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะมีสูตรไหนวิธีไหนนะคะเราไปทำกันเลยค่ะ วันนี้แม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูอ่ะต้นมะเขือพวงค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้าโอ้โห ออกดอกมาเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะทั่วต้นเลยนะคะดูโหขาว เลยนะคะดอกของเขานะคะนี่ค่ะ โอ้ยดอกของเขาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า อ่าออกดอกออกผลดีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะ นี่เลยเยอะแยะเลยนะคะนี่ นี่นี่ออกผลผลิตมาเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมลูกของเขานะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ วันนี้แม่วีก็จะมาทำสูตรนะคะเร่งเปิดตาดอกเร่งผลนะคะให้กับต้นไม้ของเรานะคะก็อย่างเช่นต้นมะเขือนะคะมะเขือพวงค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ากำลัง เนี่ยดอกของเขานะคะแล้วก็กำลังนะคะ กำลังจะออกลูกนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้านี่แหละกำลังจะออกลูกนะคะ นี่เลยค่ะเร่งเปิดตาดอกให้กับ พืชผักของเราแล้วก็บำรุงนะคะไล่เพี้ยไล่แมลงด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะใบหงิกใบงอใบเหลืองแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้แม่วีก็จะมาทำสูตรนี้เลยนะคะ พร้อมบำรุงนะคะพืชผักของเรานะคะ ให้สวยงามให้ติดดอกออกผลนะคะคุณผู้ชม บำรุงไล่มดไล่แมลงด้วยนะคะ นี่เลยจ้าพวกเพี้ยศัตรูพืชต่างๆนะคะจะได้ไม่มารบกวนนะคะต้นพืชผักของเราค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้าไม้ดอกไม้ประดับนะคะบอนสีก็ได้เช่นกันนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะที่แม่วีจะใช้บำรุงพืชผักนะคะเพื่อเร่งการเปิดตาดอกนะคะเร่งรากนะคะกำจัดศัตรูพืชนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะแม่วีก็จะใช้เป็นยาทำใจนะคะ ยาทำใจหนึ่งซองค่ะคุณผู้ชมก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะคุณผู้ชมเร่งการเปิดตาดอกนะคะและก็จะเร่งให้พืชโตเร็วนะคะติดดอกออกผลเร็วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะใช้ยาทำใจนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินรวมต่างๆนะคะคุณผู้ชม เช่น บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ ช่วยเร่งรากนะคะทำให้พืชใบเขียวนะคะขั้วเหนียวและก็เติบโตเร็วนะคะ พืชผักสดชื่นนะคะ ทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชม ไม้ดอกไม้ประดับก็สดชื่นนะคะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำด่างขี้เถ้านะคะนี่ค่ะน้ำด่างขี้เถ้าถ่านนะคะคุณผู้ชมก็จะมีคุณสมบัตินะคะ ไล่มดแมลงเพลี้ยหนอนนะคะกำจัดศัตรูพืชต่างๆได้ทุกชนิดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ น้ำด่างขี้เถ้าก็ได้มาจากไหนนะคะ คือได้มาจากขี้เถ้านะคะคุณผู้ชม เรานำขี้เถ้าประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ เรานำมาใส่ภาชนะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปแล้วก็คนคนคนเลยค่ะคุณผู้ชม คนให้เข้ากันแล้วก็เรานำไปตั้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ก็จะตกตะกอนนะคะ กลายเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นน้ำด่างขี้เถ้านะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ จากนั้นแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าห้าลิตรเลยค่ะ เมื่อวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะคุณผู้ชม ขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะนำนะคะ ยาทำใจเลยค่ะ ฉีกนะคะ ฉีกแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ในน้ำเปล่านะคะห้าลิตรเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยจ้า จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ เติมเครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะ สองฝาเลยจ้า แล้วก็เติมนะคะ น้ำด่างขี้เถ้านะคะ หนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ หนึ่งแก้วที่เราใช้ดื่มน้ำนะคะ นี่ค่ะ เรากรองด้วยนะ เพราะถ้าไม่กรองนะคะ เศษฝุ่นเศษนะคะ ผงขี้เถ้าถ่านนะคะ จะไปอุดตันนะคะ เวลาเราไปใส่นะคะ ในที่ฉีดพ่นนะคะ เศษผงจะไปอุดตันที่ฉีดพ่นนะคะ หนึ่งแก้วนะคะ กรองใส่ไปเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ไล่มดไล่แมลงต่างๆได้นะคะคุณผู้ชม จากนั้นเราคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อเราคนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ แม่วีก็จะนำมาใส่ฟอกกี้นะคะ ที่ฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชม อ่านี่เลย แม่วีก็จะนำมาใส่ที่ฉีดพ่นนะคะ เราใส่ไปให้เต็มแล้วเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เมื่อเต็มแล้วนะคะ เราก็ปิดฝานะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะ ปิดฝาเลยนะคะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะบำรุงนะคะ พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเร่งการเปิดตาดอกให้กับพืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้าพืชผักสวนครัวของเราก็จะได้เขียวงามนะคะขั้วดอกเหนียวนะคะไม่หลุดร่วงง่ายนะคะคุณผู้ชมเขียวงามนะคะแล้วก็ไล่มดไล่แมลงไล่เพี้ยต่างๆศัตรูพืชนะคะ ที่มารบกวนพืชผักหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับบอนสีของเรานะคะคุณผู้ชม มะเขือพวงนะคะพืชผักสวนครัวนะคะนี่ค่ะเราฉีดพ่นเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า อ่าฉีดดอก ฉีดต้นมะเขือพวงนะคะให้เร่งดอกออกผลนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า เปิดตาดอกให้กับพืชผักสวนครัวนะคะนะคะไร่มดไร่แมลงบำรุงนะคะให้ออกดอกออกผลดีนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า ใช้สูตรนี้เลยนะคะบำรุงเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาดูต้นมะเขือต้นนี้นะคะโอ้ยนี่ค่ะมีเพี้ยนะคะเขาเรียกเพี้ย เพี้ยดำนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ โอ้เต็มต้นเลยนะคะทำให้ต้นมะเขือของเรานะคะ ต้นโทรมนะคะคุณผู้ชม ไม่ติดดอกออกผลนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้าอ่า เนี่ยเพี้ยเต็มเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม ดำๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่แบบนี้เราก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะ ฉีดพ่นตรงใต้ใต้ใบนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ฉีดให้ทั่วต้นเลยนะคะ บำรุงด้วยนะคะกำจัดพวกเพี้ยพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้เลยนะคะกำจัดเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยค่ะนี่เลยค่ะ ใช้บำรุงพืชผักของเรานะคะให้เขียวงามโตเร็วค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเร่งรากนะคะบำรุงรากนะคะให้พืชผักของเราเขียวงามนะคะไล่มดไล่แมลงนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้าฉีดพ่นเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เร่งให้เขาติดดอกนะคะให้สวยงามนะคะคุณผู้ชมดอกไม่หลุดร่วงนะคะคุณผู้ชมเร่งการเปิดตาดอกนะคะทำให้ดอกของเรานะคะสวยงามนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้าฉีดพ่นเลยนะคะคุณผู้ชม กล้วยไม้ค่ะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะก็จะได้ออกดอกออกผลให้เราสวยๆงามๆเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะฉีดพ่นเลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า นี่เลยเร่งเร่งการแตก ยอดแตกรากออกมานะคะคุณผู้ชมเราใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเร่งเปิดตาดอกนะคะ เร่งรากนะคะบำรุงให้ พืชผักหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะ แข็งแรงสวยงามนะคะคุณผู้ชม เร่งการแตกยอดออกมาอีกนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้าโอ้โห แตกหน่อออกมาเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ รากก็แข็งแรงนะคะ นี่เลยจ้าเร่งรากเร่งการแตกหน่อนะคะคุณผู้ชม ฉีดพ่นเลยค่ะบำรุงด้วยนะคะ แล้วก็ไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะ ที่อยู่ตามซอกของต้นไม้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า นี่เลยค่ะคุณผู้ชมไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะ นี่เลยค่ะเร่งการแตกตาดอกนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมกำลังจะแตกออกมาอีกนะคะ นี่เลยค่ะ ตาดอกของต้นไม้ของเรานะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะเราจะนี่เลยค่ะคุณผู้ชม แตกยอดแตกกอมานะคะคุณผู้ชม เราใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นด้วยนะคะคุณผู้ชม ไล่มดไล่แมลงที่อยู่ตามกระถางนะคะ แล้วก็พร้อมบำรุงนะคะ เพื่อให้ เปิดตาดอกนะคะ เร่งรากบำรุงรากนะคะ ให้ต้นไม้ของเรานะคะ แข็งแรงโตเร็วนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรนี้นะคะบำรุงพืชผักนะคะบอนสีไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะ ก็จะได้สวยงามนะคะ ไม่มีมดแมลงนะคะ มารบกวนนะคะคุณผู้ชมสำหรับวิธีนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำตามได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ